มาอัปเดตนะคะ แปลงที่ดินนะคะ ตรงนี้จัดโปรจ้า จองไปแล้วสองล็อกนะคะ ท่านใดสนใจมาชม
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม มารับชมแปลงที่ดินสวยๆ อีกแปลงนะคะ แปลงนี้นะคะอยู่ใกล้ตัวอำเภอแค่ 5 กิโลเท่านั้นนะคะ ทีเนี้ยจะให้ชมว่าแปลงนี้ห่างลาดยาง ลาดยางอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้า ตรงนี้นะคะ ห่างกับแปลงเราแค่ 200 เมตรนะคะ เดี๋ยวมาดูแปลงเราด้านในนะคะ อันนี้เพื่อนบ้านนะคะ ให้ชมเพื่อนบ้านเนาะ เพื่อนบ้าน แปลงเราอยู่ตรงนี้ค่ะ แบ่งขายนะคะ ล็อกละ 1 ไร่นะคะ แล้วก็ 200 ตารางวานะคะ เริ่มต้น 200 ตารางวานะคะ มาเรามาดูด้านในกันเลยนะคะ จ้าตอนนี้พรอยู่ด้านในของแปลงนะคะ ซึ่งจะมีเพื่อนบ้านนะคะ เมื่อสักครู่พรจะยืนอยู่มุมธงแดงนั้นนี้นะคะ ตอนนี้ถ้าเราเข้ามาในแปลงก็จะมาตามเส้นทางนี้นะคะ เฟสนี้นะคะที่พรเปิดขายนะคะ 200 ตารางวาเริ่มต้นนะคะ 200,000 บาทนะคะ แล้วก็ 1 ไร่ 299,000 บาทนะคะ อันนี้ก็เพื่อนบ้านนะคะ ดีนะคะ ดีงามค่ะแปลงนี้ เพื่อนบ้านเยอะมาก ตอนนี้พรมารีวิวตอนอากาศร้อนๆนะคะ ก็อาจจะเหนื่อยๆหอบๆเลยนะคะ เพื่อนบ้านชมได้เลยนะคะ เพื่อนบ้านเยอะมาก แปลงนี้ตำแหน่งเขาอยู่ ห่างตัวจังหวัดสุพรรณบุรีเพียงประมาณ 45-46 กิโลนะคะ แล้วก็ใกล้ตัวอำเภอหนองยาไซเพียง 5 กิโลเท่านั้น แล้วก็ร้านค้าอาหารตามสั่งนะคะ ร้านขายของชำห่างแค่ 800 เมตรเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ นัดชมที่กับอำพรได้นะคะ ราคา อันนี้คือจบครบฟรีโอนเลยนะคะ ฟรีค่าโอนขยายไฟฟ้าประปาให้นะคะ ถือว่าราคาคุ้มมาก ไม่ถึง 300,000 นะคะ ส่วนเรื่องราคามาต่อรองกันได้นะคะ ท่านใดสนใจมาต่อรองกันได้ค่ะ สวยงามจริงๆ ด้านนี้ก็เพื่อนบ้าน มาชมที่กันได้ค่ะ